สวัสดีครับขอเข้าสู่รายการเสน่ห์ยิวจีเนี่ยนะครับพอพูดถึงงานตุดจีนแล้วแน่นอนเราก็ต้องพูดถึงวัฒนธรรมของจีนวัฒนธรรมของจีนงานตุดจีนมีอะไรบ้างแน่นอนหนีไม่พน้นเกี่ยวกับเรื่องการแสดงยิ้ว ประเทศไทยมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงมาเก๊าเทศการตุจกีก็มักจะเชิญนิ้วมาแสดงนิ้วคืออะไรนิ้วมีกี่ชนิดปัจจุบันนิ้วเป็นอย่างไรอนาคตเป็นอย่างไรวันนี้เราได้เชิญผู้ที่เชี่ยวชาญทั้งการแสดงนิ้วและมีความรู้เรื่องศิละปะนิ้วมาสองท่าน ท่านแรกก็คือมาจาัดมาเก้าคุณหูรุ่ยรี่เราจะมาให้ท่านพูดถึงว่าอนาคตของนิ้วเป็นยังไงปัจจุบันนิ้วอยู่ในฮ่องกองและมาเก้าเป็นยังไงขอพบกับคุณอ,รอ,รอูรุ่ยีครับนี่ฮ่าูริน่สโกลสุรสุรภาษาเต้จิ๋วเรียกว่าโกลสุริสโกลสุรลีุร แต่จิ๋วเทียวโง่สวยดีนะครับท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญและมีประสบก,การณ์การแสดงนิ้วมาสี่สิบกว่าปีหรือเจ้าหีกุยนี่เอ่大约有สี่สิบกว่านี่สี่สิบกว่านี่สี่สิบกว่านี่เจ้าเสี่วยวเซิงหัวต่อเออเสี่วยวเซิงยี่เจ้าเสี่วยวเซิงหัวต่อ也是有错เสี่ยวเซิงหัวตัวต้องต้องมีอีกท่านนงครับแน่นอนถ้าพูดถึงชื่อเขาก็มกักจะในประเทศไทยควรจะรู้จักแน่ แล้วท่านมีชื่อเสียงสแสดงที่มาเลเซียสิงคโปร์ประเทศไทยก็มีแฟนขับนิ้วเยอะมากท่านนี้ชื่อเฉินฮุยชิงสวัสดีครับสวัสดีค่ะค,คุณเฉินฮุยชิงสแสดงไม่เฉพาะแสดงยิ้วแต่จิว๋วปัจจุบันยังสแสดงยิ้วไทยด้วยใช่ไหมครับค่ะครับเอาแล้วขอทำคุณอูรุวยดีก่อนนะครับวันนี้ต้องใช้สองภาษาเพราะว่าคุณอูด้วยดีเขาถนัดภาษา จนีย er ้เกี death, ่ยวนะครับผมเชืうううう่อผู้ชมทางบ้านก็ไม่น้อยเหมือนกันที่ฟังภาษาแก้จย่วเป็นนะครับโอ้เตกรเลตาเตียนจิ๋วเฮยใช่ๆๆตาไทยกทายูบอกไม่เอาแห้เขาบกถ้ากูบอกตาแล้วฮัลโหลจะ๋กี้จี๋กี้ถามมึ้ว่าจะมงนิกได้ลู่从事这个地铁到进来有什么感受 我从事这个电州戏哈，饰演呢，四十演呢，有咩感受？有咩感受啊？啊，非常清新、欢乐、幸福。每一次的演出，我是抱着这个挑战、哦，这个心情，就是，诶，我性格光正。你你，你,你,你现在你做什么工作？你你有往从事这戏剧表演吗？啊，现在我就冇咩有做戏哈。啊 Nancy, what do gadi chó nô kia young a chigay siu chui yu yong son son dick vai nàng lắp bóc cao nô kia soi hưng bóng yu nô kia ygay siu kìm tang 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 we bóng miếu hảo tang tia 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 街能跳，那个这个。嗯，喜剧也音乐，跳的街跳步。跳步是。迄个音乐跳舞，哈哈也是卖膜的啊。哦，迄个是第二脚是这个。那第二脚第二脚个音乐。哦。那有六个音乐，总之你有音乐我就会跳。那。哎。你个执奏呢？执奏都是即拿三四五六七八一些调咧。哦。你你放咩嘢剧，我就会晓跳咩咩嘅舞。哦，就听哦。你好来试台的。那有有。 ว่าอาอยู่ค to ่ะเลยชี้ทรายนั่นนั่นเดี๋ยวเชิญเลยแก่ละเชิญเลยแก่แก่ปะแล้วแข่งใจแข่งใจจาก澳门嘅顶级出境专业แล้ว香港顶级出境专业แล้วมันบ้านเขาเดียร์ต้อง香港运气咯ใช่ไหมอาวันนี้จ้าในต้อง香港运气就是即个做入员呢好แล้วมันก็คงคือ澳门就冇乜胡做了就吃退休了入员呢แล้ว澳门就真系冇做戏 thành sự mặc trong là những thời gian này ào, tổ tham gia một số hoạt động, cái nung xanh thau à, Hương Giang dân số à, đó là có, có sự xuất cái, à tham gia. Suy nhược ở sao? À, là là là, nãy đó là chỉ hành một xuất hiện cái đó là chân là đó là ai khác ai ai hiểu anh rồi đi à. Nào bạn thấy rằng việc ghé tại 因为澳门界ดวงจันทร์เออเยอะเขาก็จะดวงจันทร์จะต้องมาพัฒนาเอ่อยังส์好好好แต่สื่อคือจะช่วยจีเกอเออจะเวกจีเกอเวกจีเกอเวกไปก็จะพัฒนาอ่าเพราะว่ายี่ยี<我>่คนยี่คนว่าสื่อจะจับจับไปจับช็อตไปเข้าไปจับนั่งซ้อนทาวิ้งไปจับจับไปจับซ้อนทาวิ้งดวงจันทร์ใน澳门สิสอ่ะสิเอจีห้าเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ย 我，个里我们无做电结咯。无，伊诶入话呢也毋捌做电结，是我家己主盘甲，我先生两人。哦。组盘就是。特别组盘电结有咩用处？是是是。哇，你贡献非常大啊！无啦，都是尽量个咯，尽量。我是希望。非常艰苦，做组盘应该非常艰苦。诶，我是觉得袂艰苦，因为咱咱在做啊时侯时候就是将即个。经济方面。一粒有大，压力，有大。 但是非常成功啊！非常,功非常成功，非常成功。你做了會成功，那就已经满足了。那么，即係你請長者来到現啊，澳门，用業點樣就非常有影响了，是也是一種推动長者的发展啦，提是<聲>是、哦、是,是,是,是，那就是尽量打啊推動老表嘅嘅嘅夢想嚇，来提升落去。希望得日后就是加加。 一束光景来抬咱个粤酒鱼，无论是广东人啊、是闽南、北京人啊，是<戲>、啊，咱就希望伊也推动咱个粤酒鱼。这系无无下落。开一个一条街，怎样发展？大家都有一种哦担忧，但是，一条街好，一条街一条街，咱都有种信心,心，他一条街一定能够继续术再先中发展落来。 ผม,มาขอถามอีกท่านนะึงฮะที่ก็มีเชี่ยวชาญละชำนาญน,นะ,อ,ะอยู่ในวงก,การยิ้วมานานและชำานาญการสแสดงนิ้วนะเราคุณเฉินฮุยชินว่าประเทศไทยนิ้ะต่อไปอนาคตเป็นยังไงมุมมองของรัาเป็นยังไงสวัสดีครับก็คุยสวัสดีค่ะคุยว่าเออคุณมองยังไงนิ้วแต่จิ๋วอยู่ในประเทศไทยอนาคตเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงเมื่อก่อนนะยิ้วยิ้วเนี่ยนะคนดูมากมากมากเลยคนชอบดูนิ้ว คนจีนชอบจุงลูกจุงหลานมาดูนิ้วเวลาไปสแสดงที่ไหนคนดูเยอะแต่เดี๋ยวนี้น้อยมากเลยฟังไม่รู้เรื่องเด็กรุ่นหลังเนี่ยนะฟังไม่รู้เรื่องเลยผู้เล่นอะไรอะ่ะผู้ไรอะ่ะฟังไม่รู้เรื่องไม่ต้องอะไรบ้านบ้านฉันเองเวลาเราร้องเพลงยี้บอกอีร้องอะไรฟังไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยได้อย่างเก่งก็เจบวย เจ๊ยดเียวแค่เนี้ยต่อไปไม่เป็นละก็เลยคิดว่างิ้วเนี้ยต่อไปคงภาษาจีนคงลำบากคนที่ดูเป็นก็ไปหมดแล้วเหลือแต่พวกวัยรุ่นก็เลยคิดว่าพักหลังนี้มาแสดงงิ้วไทยของอาจารย์เวลาแสดงระหว่างเทียบกันนะแสดงงิ้วจีน,นีนะคนเนี่ยนะจดจะจะจะจหาย แต่ถ้าแสดงนิ้วไทยเนะี่ยอยู่เลยอยู่อยู่ค่ะอยู่คือเขาจะนั่งนิ่งแบบดูจนหมดคือเขาฟังรู้เรื่องค่ะนิ้วไทยก็อยากจะให้อาจารย์ผลิตนิ้วไทยเยอะค่ะนิ้วเราจะได้สืบท่ทอดต่อไปค่ะสืบท่ทอดต่อไปคือเขาดูนิ้วไทยเสร็จเขาจะสนใจย,ยิ้วจีนว่าเออจีนเป็นยังไงใช่ไหมแต่งตัวสวยมันก็อาจจะดึงกลับมาได้ค่ะ ก็แค่คว่ายิ้วเนี่ยนอนมันยิ้วเป็นศิลปะก็น่าจะมีต้องต้องพัฒนาปฏิรูปพัฒนาไปอยู่เรื่อยๆผมคิดว่าก็ก็ถ้ายิ้วคนฟังรู้เรื่องนะฮะคนก็แค่อยากดูโดยเฉพาะว่าคนไทยใช่คนไทยก็ชอบศิลปะมากชอบศิลปะของนิ้วมากมากนะครับไม่ท่านหนึ่งเดี๋ยวน่าจะเผื่อจ้าเออเรื่องเรื่ออะไรบางอยางเนี่ยเดี๋ยว

非常非虽然是会有呃会艰苦，也有点有酸，有有有快乐啊，有影米啊？哦，知道，我我这种是听到阿庆姐、搭、啊，兴在喺往呃上路的戏，就咱别就是唱到上路话，啊太句，我觉得非常好，真是也是长江啊，阿曾老师，真是啊，你你得继续就再传承落去。 ฮะู่กๆเด็กมอหมอหมองเหยาะลงคือหัวใจของ泰国คือ台南ฮินากะเจ้าจิ๋ว台南ไม่เป็นไปคือทางเกาหลีนักอาจารย์ผมคือรู้สึกดีมากคกอดี เขาเข้าถึงตัวละคนนั้นๆเพราะฉะนั้นแฟนคลับของของเขาของสอง,สองท่านนี้เยอะมากสองคนนี้เยอะมากเราเลยถามถึงว่าคุณสุทธิว่าคิดถึงไหมอา,าอาดัลติที่แสดงงี้ว่าชีวิตชีวิตนั้นยังยังคิดถึงไหมนะตอนนี้แน่นอนผมเชื่อท่านผู้ชมหรือว่าแฟนคลับของคุณสุทธิก็ยังคิดถึงเขาอยู่ก็คิดว่าอยากจะดูกันแสดงของเขาผมมาถามครับว่า ถ้าเผื่อมีโอกาสเชิญเข้ามาประเทศไทยเข้ามาได้ไหมเรื่องทั่วไทยเมีคุยเสียงหอกซอยไงยามีว่าเซี่ยงซิงหรกซอยยามี非ล喜欢团这个戏那么假如有机会对外请来泰国表演你能够来吗来演吗我一定爱来喏你得托阿珍老师你得来招呼我听我还是很非常喜่那泰国的呃干净我非常想念 อีน่ะช่วยโอกาว่าจะจเดินจ้าลายไทยกลางมาแบ่งมายังชูแต่ซีอาจงลาศรีรู้ว่าใช้เดินมาจิตทิวว่าที่นี่มาว่าจะเดินมาฉันว่ันว่าหิ้งใจฉันยังฉันว่ยฉันว่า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 ฉีนว่าฉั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 นว่ะฉันว่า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 ฉันวามสนขมากันะ่าฉันว่ัวมี สามีที่รูปหล่อที่รักเขาเขาก็รักสามีแล้ก็มีลูกสาวที่น่านรักเป็นแม่ที่ดีเด่นและก็เป็นภรรยาที่ดีเด่นนะครับสามีของเขาเราเชิญเข้ามาคุยอะไรกันกับเราด้วยกันนะครับท่านคือคุณหลี่เหวียนครับนี่เหรอเหวียน <N> <N> สวัสดีครับเจ้าลอซีสวัสดีครับสวัสดีครับ听说您是那ั太น那个她的成功的幕后英雄 什你不仅仅是太太的这个幕后的这个、这個、这个这个英雄，你还是一个很多很多那个众人幕后的英雄。特别是电影界，你是不是能够讲述一些有关你个人那个当幕后英雄的故事啊？好，给大家听听。因为以前呢，就我就係拍电影嘅，咁啊、嗯，所有进入澳门嘅电影呢，我係负责制作。 So, cho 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 tất cả mọi thứ. Tôi cho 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 1975年ี到40ป <cents. S 2> ีหนกว่า hmm. 9有40คครับคนเหยียนเขายังเป็นผู well. ้ที่มีชื่อเสียงในเป็นการสร้างหนังไทยทำภาพยนตร์ต่างๆที่จะเข้าไปมากเก้านะต้องผ่านเขานะคาเหยงเที่ยงนเป็นารสางยภาพยนต์ต่างๆที่จะเข้าไปมาร์กเอง 加埋有啲潮劇啊！我都有周圍去去睇有潮劇，有潮劇。咁有潮劇同睇得有有有,有關係嘅。咁啊，佢啊，佢成日有時去香港表演啊，去汕頭表演啊。咁我都有跟去嘅，因為我我都負責好多好多細嘅嘢係後邊係我負責㗎啦。係 <laughs> 後邊係我負責。<吧> <laughs> <laughs> พเนียไปแสดงนิ้เขาต้องตำไปนี่นีหมาเทีเอาเนี่ยต่างกันอย่างไางกันอย่างไรต่ากันอางไรตางอย่างไรต่างกันอย่างไรต่างกันอเ่างไรต่างกันอย่างไรต่างกันอย่างไรต่างกันอย่างไรตาง 你感觉怎么样？觉得很很温暖，<我>很满足。嗯、我我很感恩，我这个先生很支持我，因为他是做警察的以前。你做警察吗？啊、对，我退休警察了，现在你退休了。警察我也警察过啊，我退下来了。<laughs> 我我二十五年，二十五年，二十五年工龄就可以退下来了。哦，那我就退下来了，每个月发工资了。现在我是，就。 先至日本兩清啦，六十幾歲啦。誒、欸，你你睇唔出？你睇唔出？你、no, 你好斯文噶，連斯文都看不出他是警察。<事>你算一下幕後那個資、就是、斯文嘅時候就斯文拍戲電拍戲電影啊，好多嘢一唔順利咧，uh. 就唔斯文噶啦。Uh. 因為你所有嘅電影嘅一切嘅嘢咧，都係你去負責，我去負責。 哦、每一個細節，我咧要每一個層次都要要標準時間，到達各位崗位，所以一唔一唔唔準確就就唔唔得斯文噶啦。咁啊、哦、好，喺你感覺好唔好？困難啊，困不困難？唔好困難，冇困難。每一次都係新嘅挑戰，包括我去汕頭、香港表演、去潮劇表演，我都要跟住、哦，每一次都係挑戰嚟噶，每次地方都係唔同，每一次嘅地方唔同。 再後來對潮劇對我影響大咗啦，我就請晒汕頭嗰啲明星去澳門表演。哦，你以前以前你唔懂潮劇嘛？唔懂。似似你個太太之後，你懂潮劇，<laughs> 聽佢講話你都識唱潮劇雲，你會唱咗好多。<laughs> 他會唱早。潮劇咧就好麻煩，我就識，<laughs> 但係我唔識聽，<laughs> 識唱。聽唔聽啊？彭爺呢？邊邊時咧？邊喐？ นี่เป็นตำรวจนะฮะภรรยาพอแต่งกับตำรวจแต่งกับนักศิลป์นิ้วสอนจนตำรวจลองนิ้วได้นะฮ่องกงคนฮ่องกงลองงิ้วได้นี่ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นศิลปะนะสเสน์ของนิ้วหรืออิทธิพลของนิ้วมันไม่ธรรมดา

你是一个制片嘛，对不对？嗯，肯定，而且制作很多片，嗯，还包括一些国际的影片，在是吗？也在澳门，你都接触过。嗯、那你接触的那个明星是一定很多呢。对的。对对给你留下印象最深刻的是哪位明星啊？啊，最深刻就周润发啦。啊，周润发、刘德华啦。 所以但係周潤發就當我朋友多啲，因為我哋認識四十幾年啦。我、哦、都你們都合作過，是啊、都是成嘅朋友啦。係啊，冇錯冇錯。佢又周潤發就比較一年都嚟嚟澳門拍電影好多次，咁變咗佢，即、就、係、是、有有有成個百次嘅電影嚟澳門拍。所以我由四十年前係朋友，到到佢係明星、大明星、國際明星。 ท่านผู้ชมครับเอ่อเราต้องขอขอบคุณแขกรับมีเกตทั้งสองท่านคุณหลี่เหวียนและคุณอู่ด้วยดีนะฮะเราอาทิตย์หน้าติดตามเรกันเสน่หิ้วดินของเราต่อไปนะฮะชิเฮนิเหมินเดีชชสวัสดีครับ